วิดีโอนี้จัดทำเพื่อการศึกษาเท่านั้น มิได้มีเจตนาละเมิดลิขสิทธิ์ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วย ธุรกิจสตาร์ทอัพคืออะไร ต่างจากธุรกิจ เอส เอ็ม อี อย่างไร สตาร์ทอัพคืออะไร สตาร์ทอัพคือธุรกิจที่เกิดขึ้นใหม่ เปิดบริษัทขึ้นมาใหม่เพื่อรองรับธุรกิจด้านไอที และรวมถึงการทำธุรกิจให้เติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดด สามารถสร้างรายได้จำนวนมาก เป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวัน ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นธุรกิจด้านไอที เช่น พวกแอปพลิเคชันต่างๆ ซึ่งหากต้องการมองภาพของธุรกิจชนิดนี้ให้ชัดเจนขึ้น ให้มองจาก Google Facebook แบรนด์เหล่านี้เริ่มต้นจากการเป็นธุรกิจประเภทสตาร์ทอัพ ซึ่งเกิดครั้งแรกที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นแหล่งรวมตัวของบริษัทด้านไอทีชั้นนำต่างๆมากมายทั่วโลก รวมถึงผู้ที่ต้องการเปิดบริษัทและนักลงทุนด้วย สตาร์ทอัพต่างกับ เอส เอ็ม อี อย่างไร ความแตกต่างของทั้งสองรูปแบบธุรกิจนี้ คือ สตาร์ทอัพเป็นธุรกิจที่ไม่จำเป็นต้องลงทุนเอง เนื่องจากเน้นไอเดียเป็นสำคัญ สามารถนำไอเดียไปนำเสนอให้นักลงทุนที่สนใจมาร่วมลงทุนได้ ส่วน เอส เอ็ม อี ใช้เงินลงทุนของตนเอง หรืออาจทำเรื่องกู้ผ่านธนาคาร ไม่มีนักลงทุนมาลงทุนแบบสตาร์ทอัพ อีกอย่างที่ทำให้ธุรกิจทั้งสองมีความแตกต่างกันก็คือ สตาร์ทอัพเป็นธุรกิจที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ทั้งทีมงาน โครงสร้างธุรกิจ วิธีการใช้เงิน และการทำตลาด ขณะที่ธุรกิจ เอส เอ็ม อี จะมีการเติบโตปีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นธุรกิจที่มีข้อจำกัดด้านการเติบโต เช่น ธุรกิจร้านอาหาร เป็น เอส เอ็ม อี เพราะมีข้อจำกัดอย่างทำเล พื้นที่ให้บริการ ต่อให้ร้านได้รับความนิยม ก็ไม่เติบโตได้รวดเร็วเท่าสตาร์ทอัพ ที่เน้นไอเดียเป็นสำคัญ ยกตัวอย่างเช่น Facebook ที่มีไอเดียแปลกใหม่ และมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดนั่นเอง เรามาดูตารางความแตกต่างของ เอส เอ็ม อี กับ สตาร์ทอัพ กันนะครับ ความแตกต่างนะครับ หนึ่ง ขนาดธุรกิจ เอส เอ็ม อี จะมีลักษณะขนาดย่อมถึงขนาดกลางนะครับ ส่วน สตาร์ทอัพ เริ่มต้นเล็กมาก แต่สำเร็จใหญ่มากนะครับ สอง รูปแบบธุรกิจ เอส เอ็ม อี จะเป็นสินค้าบริการทั้งเก่าและใหม่ สตาร์ทอัพ สิ่งใหม่ที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น สาม แหล่งเงินทุนนะครับ เอส เอ็ม อี ใช้เงินตัวเองและกู้ยืม ส่วนสตาร์ทอัพอาศัยการร่วมลงทุนนะครับ สี่ รูปแบบทรัพย์สิน เอส เอ็ม อี ทรัพย์สินที่จับต้องได้ สตาร์ทอัพนะครับ ทรัพย์สินทางปัญญา ห้า การเติบโตนะครับ เอส เอ็ม อี จะมีลักษณะคงที่นะครับ ส่วนสตาร์ทอัพจะมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับ คลิปนี้ผมจะขอยกตัวอย่างธุรกิจสตาร์ทอัพในบ้านเรานะครับ ที่กำลังมาแรง นั่นก็คือ ทเวนตี้โฟร์ Fix แอปหาช่างซ่อมทุกอย่างบนโลกนะครับ แอปนี้คืออะไรบริการอย่างไร เรามาดูกันเลยนะครับ ครับ เรามาดูต่อกันเลยนะครับ ทเวนตี้โฟร์ Fix นะครับ เป็นบริการเรียกช่างแบบครบวงจร ผ่านช่องทางออนไลน์ ทั้งเว็บไซต์ โซเชียลเน็ตเวิร์ก ปัจจุบันธุรกิจบริการเรียกช่าง เป็นสตาร์ทอัพที่มาแรง ไม่แพ้บริการด้านอื่นๆทางออนไลน์ เพราะที่ผ่านมาการเรียกใช้บริการงานช่าง หลายๆคนเจอปัญหาต่างๆมากมาย ด้วยเหตุนี้นี่เอง พอมีสตาร์ทอัพเข้ามาช่วยแก้ปัญหาการเรียกใช้บริการงานช่าง จึงได้รับการตอบรับดีเกินคาดสำหรับงานด้านบริการของ ทเวนตี้โฟร์ Fix นะครับ ให้บริการงานซ่อมแซมที่อยู่อาศัย โดยบริการครอบคลุมแบบครบวงจรภายในบ้านได้แก่ บริการซ่อมทั่วไป บริการงานติดตั้ง บริการงานระบบไฟฟ้า บริการงานระบบประปาและห้องน้ำ บริการงานทาสี บริการงานพื้นกระเบื้อง บริการงานผนัง บริการงานหลังคา บริการงานซ่อมแซมเฟอร์นิเจอร์ และบริการงานแอร์ นอกจากนี้นะครับ ยังมีบริการตรวจบ้าน คอนโดสำหรับก่อนโอน ซึ่งในเร็วๆนี้จะเปิดให้บริการตรวจบ้าน คอนโดสำหรับปล่อยเช่า เป็นบริการใหม่ที่จะช่วยให้เจ้าของและผู้เช่าสบายใจ และเข้าใจกันทั้งก่อนเช่าและหลังเช่า และจะมีบริการอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายในอนาคตนะครับแนวโน้มธุรกิจ ทเวนตี้โฟร์ Fix ทเวนตี้โฟร์ Fix โตสวนกระแสโควิด สิบเก้า ปรับธุรกิจสู่ยุค New Normal พร้อมเดินหน้าก้าวสู่การเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการซ่อมแซมที่อยู่อาศัย พลิกวิกฤต Work from Home ให้เป็นโอกาส การบริการแบบ Personalized จุดแข็งของการตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ แหล่งข้อมูลนะครับ ทเวนตี้โฟร์ Fix ขอบคุณครับคลิปวิดีโอนี้จัดทำโดย นายพัชรพลดอกบัว รหัสนักศึกษา หกสามหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสี่ศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่ง วิชาธุรกิจสตาร์ทอัพ เสนอ ดอกเตอร์อาจารย์เพียงเดือนเกิดกำแพง